สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่เว็บเจ้านี่เรื่องรู้เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้ค่ะ พบกันเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้าง ภาพเสียงชัดเจนดีไหมคะ วันนี้เปลี่ยนสถานที่นะในการไลฟ์ค่ะ ภาพเสียงชัดเจนดีไหมเอ่ย ฝากคอมเมนต์บอกกันนิดนึงได้ไหมคะ โอเค มา น่าจะได้ยินชัดเจนดีไหมปั่นว่า แต่ทำไมในระบบปั่นมันดูแบบว่า delay นิดนึง ทุกคนได้ยินปั่นไหมคะ พิมพ์หนึ่งบอกกันนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดภาพเสียงชัดเจนดีนะคะ ก็วันนี้เช้าวันเสาร์นะคะ เชื่อว่าเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะได้หยุดพักผ่อนกันนะคะ ส่วนใครทำงานก็สู้ๆนะคะ มาฟังไลฟ์เช้านี้นะคะ กับป่านได้นะคะ ก็วันนี้นะป่านว่าเป็นวันเสาร์เราก็มารับ พลังงานดีๆนะคะ มารับ mindset ดีๆกันดีกว่านะคะ เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหัวข้อวันนี้นะคะ ก็ เป็นหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการเงิน แต่ว่าเราจะไม่ได้มาบอกแล้วแหละว่าเฮ้ยมันเป็นเคล็ดลับเก็บออมเงินยังไงนะคะ แต่อยากจะให้ ทุกคนได้รู้ในเรื่องของความคิด mindset ละกันเนาะ เพราะต้องบอกว่าความคิด mindset ทัศนคติต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่ว่าเราจะคิดในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขามักจะบอกว่าคิดอย่างไรมักจะได้อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราที่เราแบบว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset เลยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราอยากได้สิ่งนั้น เราก็ต้องมีการเนาะปรับความคิดเรานะคะ มีทัศนคติที่ดีต่อสิ่งเหล่านั้นนะคะ จะทำให้ จะทำให้เนาะเราได้สิ่งเหล่านั้นมาโทษทีค่ะพอดีมีคอมเมนต์มาบอกว่ามัน delay ใช่ไหมคะคุณดิธรัตน์ใช่ไหมคะ มันยัง delay อยู่ไหมคะ ดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นไหม ถ้าดีขึ้นกดหนึ่งบอกหน่อยได้ไหมคะ มันแอบ delay นิดนึงใช่ไหม มาค่ะ น่าจะชัดเจนขึ้นไหมคะเพราะจากจอปั่นมันเหมือนมันไม่ delay แหละนะคะโอเคเพราะฉะนั้นค่ะ กลับมาที่ mindset เราเนาะก็คือความคิดกระบวนการคิดของเรานะคะโอเคขอบคุณมากค่ะหายแล้วครับนะคะโอเคขอบคุณนะคะทุกคนมาเริ่มต่อเนาะ คุณชนิการกดหนึ่งมาเรียบร้อยค่ะมาค่ะทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวปั่นมาอ่านคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกว่า เรื่องของการใช้ชีวิตค่ะแน่นอนถ้าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะความคิดเรา mindset เรานะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยมันจะหล่อหลอมเราให้เรานะคะเป็นในแบบที่เราคิดนะความทางด้านการเงินก็เหมือนกันนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการวางแผนการเงินการอยากที่เรา อยากจะมีเป้าหมายทางการเงินแบบไหนนะคะก็มาจาก mindset แล้วก็ความคิดของเราเช่นกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากได้แบบชีวิตแบบนั้นแบบนี้นะคะแต่พอมันเป็นเรื่องของเงินก็มีความคิดที่ เขาเรียกตรงกันข้ามกันก็ทำให้เรานะคะแบบมีความคิดแบบนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวกันแล้วกันนะซึ่งถ้าวันนี้นะคะเรารู้นะแล้วก็เราปรับวิธีการคิดของเราได้นะคะมันก็จะช่วยนะคะทำให้เรามีวิธีการเงินนะคะคุณภาพทางการเงินที่แปรเปลี่ยนไปเชื่อไหมแค่เราเปลี่ยนความคิดอะทุกอย่างมันเปลี่ยนจริงๆนะคะเพราะมันจะเปลี่ยนไปถึงในมุมของการกระทำการลงมือทำนะคะหรือทัศนคติต่อตัวเองต่อคนรอบตัวแม้กระทั่งต่อเงินก็ตามค่ะเขาบอกว่าถ้าวันนี้เราอยากจะมีเงินเยอะอยากจะร่ำรวยอยากจะเป็นเศรษฐีค่ะเราต้องมี mindset ที่ดีต่อเงินนะเราต้องขอบคุณเขานะคะแล้วเราก็ต้อง เห็นว่าเราอะไปถึงเป้าหมายอันนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกเลยค่ะเขาบอกว่ามาจากการที่เราจะต้องมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเราเองก่อนเลยค่ะเริ่มต้นอันนี้เริ่มต้นที่ตัวเราเลยซึ่งคนส่วนใหญ่อะค่ะก็จะมีทัศนคติที่ไม่ดีกับตัวเองเท่าไหร่เช่นบางคนจะมองว่าโอ๊ยฉันน่ะหรอหาเงินได้เยอะกว่านี้ไม่ได้หรอกคงหาได้แค่เท่านี้แหละนะคะคงคิดว่าตัวเองทำไม่ได้หรอกคงไม่น่าจะประสบความสำเร็จทางการเงินได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโอ๊ยฉันคงแบบว่าไม่มีโอกาสที่จะแบบมีเงินรวยมีเงินเก็บมีเงินล้านมีความมั่งคั่งกับเขาหรอกในชีวิตนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดอะไรก็แล้วแต่ที่ป่านพูดไปค่ะเหล่านี้มันล้วนเป็นสิ่งที่เป็นทัศนคติที่เรามีต่อตัวเราเองทั้งนั้นเลยค่ะเพราะถ้าเราคิดดูดิตอกย้ำเราทุกวันแบบนี้ว่าเอ้ยฉันรวยไม่ได้ฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้ฉันจะมีเงินเก็บล้านหนึ่งไม่ได้สิ้นเดือนนี้ฉันจะมีเงินก้อนไม่ได้นะคะมันก็จะตอกย้ำอยู่แบบนี้ทุกๆวันค่ะแล้วมันก็จะไปสั่งจิตสั่งสมองเรานะว่าเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้เรามีเงินเก็บไม่ได้เรารวยกว่านี้ไม่ได้มันก็ทำให้เรามีชีวิตอยู่แค่นี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับความคิดอันนี้กับตัวเราก่อนนะคะ เพื่อที่เราอ่ะจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราอะค่ะสามารถที่จะมีเงินได้มีเงินล้านแรกได้นะคะแล้วเราก็จะมีวิธีคิดต่อว่านั้นเราจะทำยังไงดีเพื่อให้เราอะค่ะสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้นะคะอันแรกเลยก็คือปรับที่ความคิดทัศนคติเราก่อนเลยนะอันที่สองค่ะเขาบอกว่ามันมาจากการที่ทัศนคติของเราอะเรามีความเข้าใจผิดค่ะในเรื่องของการเงินแล้วก็การวางแผนการเงินนะคะเช่นบางคนจะมีความคิดว่าเฮ้ยต้องเป็นคนรวยเท่านั้นแหละถึงจะสามารถที่จะแบบมีเงินเก็บได้ถึงจะสามารถที่จะวางแผนได้ถึงสามารถที่จะ ลงทุนได้นะคะพอเราคิดแบบนี้ค่ะเรามีความคิดแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยนั้นเรายังไม่ได้รวยเท่าเขานั้นเราคงทำไม่ได้เราก็เหมือนแบบนั้นเรายังไม่ทำดีกว่าแบบนี้นะคะซึ่งพอเราคิดแบบนี้มันก็จะทำให้เราอะค่ะรู้สึกว่าเอ้ยการเก็บออมเงินเพื่อให้เราร่ำรวยเป็นเรื่องของคนรวยเป็นเรื่องของคนมีเงินต่อให้วันนี้เราอาจจะแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะมากแต่เชื่อไหมว่าการเก็บออมเงินหรือการวางแผนการเงินค่ะมันเป็นเรื่องของคนทุกคนนะคะไม่ใช่จะเป็นเฉพาะเรื่องของคนที่เขาแบบร่ำรวยมีเงินทองแล้วเท่านั้นนะแต่มันเป็นเรื่องของคนทุกคนเลยยิ่งถ้าวันนี้รายได้เรายังไม่เยอะมากเรายิ่งต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องวางแผนการเงินเลยนะคะจะบอกว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินคนที่เขามีการเงินที่ดีนะคะเขาก็มาจากการที่เขาเริ่มต้นวางแผนทางการเงินเช่นกันค่ะเพราะเขารู้ว่าเขาต้องวางแผนอะไรมันเลยส่งผลทำให้เขาอะวางแผนได้ถูกต้องแล้วทำให้เงินมันเติบโตมีเงินเก็บที่เพิ่มมากขึ้นเลยทำให้เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนั่นเองค่ะมันคงไม่ได้แบบอยู่ๆอะตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยฉันรวยเลยมีเงินเข้ามาเลยถูกไหมก็ต้องเริ่มเหมือนกันค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นความเข้าใจผิดก่อนเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของคนทุกคนไม่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยฉันอายุน้อยฉันอายุเยอะไม่เกี่ยวกับว่าวันนี้ฉันมีเงินเก็บมากน้อยไม่เกี่ยวกับว่าวันนี้รายได้ฉันน้อยรายได้ฉันเยอะหรือฉันรวยฉันจนเลยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ะไม่ว่าจะใครก็ตามทุกคนต้องรู้จักในเรื่องของการวางแผนการเงินหมดนะคะจากคนที่ ไม่มีอะไรเลยเริ่มต้นมีความรู้บริหารการเงินเป็นเขาก็สามารถไปสู่เป้าหมายในการที่มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บได้นะคะเพราะฉะนั้นอันที่2เนาะคือ mindset ในเรื่องของการเข้าใจผิดกับการเงินกับการบริหารการเงินก่อนนะคะต่อไปที่3ค่ะเขาบอกว่า mindset อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคนที่จะรู้กันว่าวันนี้ใช้จ่ายก่อนออมทีหลังพอเรามี mindset แบบนี้ค่ะบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรเงินเดือนเดือนนี้มาแล้วเดี๋ยวใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บ เชื่อไหมมันจะบอกแบบนี้ไปทุกๆเดือนทุกๆวันเลยค่ะผ่านไป1เดือนก็แล้ว2เดือนก็แล้ว1ปีก็แล้ว5ปีก็แล้วนะคะถ้าเรายังบอกกับตัวเราเองแบบนี้เชื่อไหมว่าเงินเราจะไม่มีเก็บเลยเพราะเราจะมี mindset บอกกับตัวเราว่าใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บค่ะซึ่งพอมันเป็นแบบนี้มันเลยเป็นการเงินมาปุ๊บใช้เงินมาปุ๊บใช้นะคะไม่เลยไม่มีเงินเก็บเลยสักทีนึง เราควรต้องปรับเนาะเป็นการให้ความสำคัญเห็นความสำคัญของการเก็บออมเงินก่อนนะคะว่าวันนี้การเก็บออมเงินมันสำคัญยังไงแล้วมันช่วยเรายังไงได้บ้างนะคะเพราะถ้าเรายังรู้สึกว่าการใช้ก่อนแล้วเก็บทีหลังมันจะทำให้เรากลายเป็นคนแบบใช้เดือนชนเดือนนะคะหรือบางทีแบบเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ให้หมดไปก่อนเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่จริงๆถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะทุกคนแต่ถ้าวันนี้เราอยากจะมีการเงินที่ดีขึ้นค่ะเราก็ต้องปรับตรงนี้เนาะวันนี้เราต้องมองให้เห็นกันว่าเฮ้ยการเงินสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องบอกกับตัวเองทุกครั้งเลยนะว่าเดือนนี้ได้รายได้มาไม่ว่าจะช่องทางรายได้ไหนก็ตามค่ะเก็บออมก่อน แล้วใช้จ่ายทีหลังพอเราทำแบบนี้เป็นรูทีนเป็นวินัยเนาะมีความสม่ำเสมออะค่ะเราก็จะมีวิธีการใช้เงินที่แปรเปลี่ยนไปนะคะการใช้เงินของเรามันก็จะเป็นในรูปแบบที่ถูกต้องมากขึ้นเราก็จะมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นนั่นเองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นอันที่2อันที่3ทีเนาะก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนความคิดของเรานะใครที่ยังคงคิดแบบนี้อยู่นะคะว่าใช้ก่อนออมทีหลังนะคะอย่าลองปรับนิดเดียวนะแค่สลับตำแหน่งนิดเดียวเองนะการเงินก็เปลี่ยนแล้วนะคะจากการที่เป็นแบบใช้จนแบบเป็นเงินเดือนชนเดือนหรือบางคนไม่พอใช้อ่ะครึ่งเดือนแล้วเงินหมดแล้วแบบนี้ค่ะมันจะกลายเปลี่ยนไปเป็นแบบเฮ้ยเดือนนี้ทั้งเดือนฉันสามารถอยู่รอดเว้ยเฮ้ยเดือนนี้ทั้งเดือนฉันมีเงินเก็บต้องเท่านี้แน่เฮ้ยเดือนนี้ทั้งเดือนฉันมีใช้แล้วนะฉันยังเหลือเก็บเพิ่มได้ด้วย มันจะไล่ step แบบนี้ไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปเปลี่ยน mindset ตัวนี้ของเรากันก่อนนะอุ้ยทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กับปันเยอะมากๆเลยอะแสดงว่าวันเสาร์นี่คือไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันหรอคะหรือว่ากำลังเดินทางไปเที่ยวกันเอ่ยใครมี plan ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะหรือใครมี mindset ทางการเงินแบบไหนบ้างแชร์บอกกันได้นะคะเช่นเมื่อก่อนเคยคิดแบบนี้แล้วพอเปลี่ยนวิธีการคิดเปลี่ยน mindset ทางการเงินแล้วมันทำให้การเงินเราดีขึ้นเอ้ยมาแบ่งปันกันได้นะป่านก็เป็นคนนึงเหมือนกันนะคะที่เมื่อก่อนก็ไม่ได้แบบที่ก่อนจะเข้ามาเนาะเรียนรู้ด้านการเงินอ่ะก็ไม่ได้มีแบบว่ามุมมองหรือวิธีการคิดในการเก็บออมเท่าไหร่เพราะยังรู้สึกเหมือนกันว่าก็เป็นพนักงานประจำจะไปเก็บเงินจากไหนอ่ะเงินเดือนทุกวันนี้หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วอะค่ะแทบจะแบบว่าโอ้โหไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นถ้าให้หักไปเก็บก่อนอะแล้วจ่ายทีหลัง ก็คงไม่น่าจะพอกับค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ป่านเป็นเหมือนกันค่ะตอนที่ยังเป็นแบบพนักงานประจำใช่ไหมแต่พอเราเปลี่ยนวิธีการคิดค่ะว่าเฮ้ยไม่ใช่สิเราเก็บได้แต่แค่วันนี้เราอาจจะยังเก็บได้ไม่เยอะเราก็เริ่มจากที่เราเก็บไว้ก่อนปั่นก็เริ่มจากการที่ปั่นเก็บเดือนละ500เดือนละ1,000ก่อนเลยนะสมัยเราทำงานอะแล้วก็เริ่มไปเป็นอันฝากประจำไหมตัดไปเลยให้มันเหมือนแบบว่าสร้างวินัยไปเลย ก็เริ่มเดือนละ1,000เดือนละ 2,000 step ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะตามรายได้ที่เราได้เพิ่มขึ้นแต่เชื่อป่ะว่าพอเราปรับแค่เนี้ย ถึงเวลาปั่นมีเงินก้อนเฉยเลยอะอย่างอันเนี้ยปั่นแบบเฮ้ยครบกำหนดรอบแบบฝากประจำเรียบร้อยแล้วแป๊บๆมันผ่านไปเร็วมากๆอะค่ะ2ปี3ปีเพราะฉะนั้นถ้าปั่นไม่เริ่มตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วแบบเนี้ยมาณวันนี้เราก็จะไม่มีเงินก้อนนี้เลยเพราะฉะนั้นปั่นอยากให้แบบมองแบบนี้เหมือนกันนะลองเอาไปปรับกันดูนะคะต่อไปอันที่4ค่ะ mindset ที่4นะเขาบอกว่าเราไม่เข้าใจค่ะว่าทรัพย์สินคืออะไรหรืออะไรคือหนี้สินแยกไม่ออกว่าหนี้สินกับทรัพย์สินคืออะไรมันรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันไปหมดนะคะซึ่งหลายๆคนก็จะรู้สึกนะว่าแบบ การที่วันนี้ ฉันซื้อสิ่งนี้มามันก็คือทรัพย์สินอย่างหนึ่งของเราเหมือนกันนะคะแต่บางครั้งอ่ะสิ่งที่เราซื้อมาโอเคแหละมันอาจจะเป็นทรัพย์สินให้กับเราได้ในอนาคตแต่ณปัจจุบันมันอาจจะยังคงเป็นหนี้สินอยู่ถูกไหมเพราะเราคงอาจจะยังไม่ได้แบบมีเงินสดไปซื้อเลยถ้าเรามีเงินสดเราซื้อมาเลยทีเดียวโอเคค่ะมันกลายเป็นทรัพย์สินให้กับเราได้เลยแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่มีเงินแล้วเราต้องการมันมาเป็นทรัพย์สินมันก็จะต้องเป็นหนี้สินก่อนถูกไหมคะบางคนอ่ะไม่มีเงินเลยแต่รู้ว่ามีบัตรเครดิตนี่ใช้บัตรเครดิตใช้เงินในอนาคตกันไปก่อนนะคะก็เอาบัตรไปรูดก่อนแล้วก็ให้มันแล้วเดี๋ยวเขาก็มองว่าอนาคตเดี๋ยวมันก็เป็นทรัพย์สินเราเองแหละเดี๋ยวเราก็จ่ายหมดแต่พอบางครั้งมันเป็นการสร้าง มีความคิดแบบนี้มันจะทำให้เราอะค่ะสร้างหนี้สินเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่มพูนมากขึ้นจนบางทีเราก็ลืมตัวหรือก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยหันไปอีกทีตรงนี้ก็แบบค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเลยนะคะมันเลยกลายเป็นแบบหนี้สินรอบตัวเลยแล้วมันทำให้เราแบบใช้เงินไม่พอนั่นเองเพราะฉะนั้นลองดูค่ะว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยถ้าเงินเรายังมีไม่ถึงจริงๆลองถามตัวเองว่ามันสำคัญแล้วมันจำเป็นไหมหรือสิ่งเนี้ยถ้าเราซื้อมาก่อนมันจะแปลเปลี่ยนเป็นรายได้เพิ่มให้เราได้ไหมหรือมันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองหรือมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นได้ไหมยกตัวอย่างค่ะเช่นบางทีอ่ะ หลายๆคนก็จะมองว่าเฮ้ยวันนี้ฉันซื้อสิ่งเนี้ยเพราะว่า เช่นหนังสือก็ได้อะซื้อหนังสือบางคนก็จะมองว่าโอ๊ยซื้อหนังสือสิ้นเปลืองไม่มีเงินเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าแต่ถ้าหนังสือเล่มนั้นที่ซื้อแล้วมันทำให้เรามีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วทำให้เรา มีความรู้ในการที่จะพัฒนาตัวเองให้เราแบบมีรายได้เพิ่มมากขึ้นได้เติบโตในหน้าที่การงานได้มีการเงินที่มันดีขึ้นได้นะคะปั่นก็มองว่าสิ่งค่าใช้จ่ายสิ่งนั้นอ่ะมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราควรจะเป็นการแบบว่านะจ่ายมันลงไปออกไปนะคะเพื่อให้เราได้อะไรกลับคืนมานะคะก็ลองดูว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นทรัพย์สินให้เราได้ไหมในณวันนี้นะแต่ถ้าวันนี้มันยังเป็นทรัพย์สินให้เราไม่ได้แล้วมันจะเป็นหนี้สินให้กับเราก่อนก็ต้องคิดนิดนึงว่าหนี้สินนี้มันเหมาะสมกับเราหรือเปล่ามันจำเป็นกับเราจริงๆแล้วหรือยังนะคะเพราะบางครั้งมีหนี้สินเกินไปอ่ะมันก็ทำให้แบบบางคนทำงานเหนื่อยแล้วก็ท้อนะเป็นไหมว่าแบบทำงานเหนื่อยทั้งเดือนถึงเวลาเงินเดือนออกมาปุ๊บพอเห็นค่าใช้จ่ายแล้วแบบ หมดกำลังหมดแรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองบริหารจัดการเงินของเราตรงนี้ค่ะมันก็ช่วยทำให้โอ้ยเงินเดือนเดือนนี้ออกไม่มีหนี้สินเลยหรือหักค่าใช้จ่ายออกไปแล้วมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บก็จะสบายใจมากกว่านะคะ ต่อไปค่ะเขาบอก ต่อไปก็คือในเรื่องอันนี้สำคัญสุดเลยคือ mindset ในเรื่องของการลงทุนให้ตัวเองค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะหลายๆคนจะรู้สึกว่าการลงทุนให้ตัวเองอ่ะคืออะไรนะคะบางทีก็รู้สึกว่าแบบฉันต้องทำอะไรบ้างค่ะแบบนี้นะแต่ปันจะบอกว่าการลงทุนให้ตัวเองมีหลากหลายมากเลยนะ แต่อันแรกที่ควรลงก่อนเลยก็คือในเรื่องของความรู้ค่ะอย่างที่ปันพูดไปแล้วเรื่องหนังสือเมื่อกี้หรือความรู้ในเรื่องของการที่เราแบบไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจริงๆถ้าเกิดเรายังไม่อยากซื้อหนังสือยังไม่อยากเพิ่มค่าใช้จ่ายปันมองว่าเดี๋ยวนี้ความรู้ในอินเทอร์เน็ตเยอะ มากๆนะคะในการที่เราจะไปแบบหาความรู้ได้เลยวันนี้ถ้าเราอยากรู้อะไรค่ะเราก็แค่เปิดขึ้นมานะว่าเราอยากรู้เรื่องนี้ Google มีทุก how to นะคะที่เราสามารถ search ได้นะคะแล้วอีกอย่างมีหลายแบบกูรูด้วยที่มาให้ความรู้เราลองดูสักคนที่1คนที่2ลองดูซิว่าเอ๊ะเขามีทิศทางเดียวกันไหมเพราะบางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจจะสามารถเขาเรียกว่าอาจจะทำได้หลากหลายวิธีถูกไหมมันขึ้นอยู่กับว่าเราคลิกกับวิธีไหนหรือวิธีไหนที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นวิธีที่เราทำแล้วมันเหมาะกับเราแล้วเราก็ happy นะคะก็เลือกวิธีการนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นการลงทุนกับตัวเองสำคัญมากๆเติมความรู้ให้ตัวเองค่ะศึกษาหาความรู้เพราะวันที่เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นเราจะเอาความรู้เราค่ะไปพัฒนาตัวเองถ้าวันนี้เราชอบด้านการลงทุนศึกษาเติมความรู้ด้านการลงทุนให้ตัวเองค่ะมันก็จะทำให้เรามีความรู้เนาะแล้วเราก็จะไปลงทุนทำให้เงินมันเติบโตงอกเงยขึ้นได้ถ้าวันนี้เราต้องใช้ในเรื่องของงานที่เราต้องทำเป็นงานที่เราต้องใช้ในเรื่องของ skill ทักษะเนาะเราก็แค่พัฒนาความรู้ skill ทักษะของเราค่ะให้มันเพิ่มมากขึ้นมันก็จะแปลเปลี่ยนเป็นเรามีประสบการณ์ที่มากขึ้นทำงานได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นผลลัพธ์มันก็อาจจะมาจากการที่ตอนประเมินปลายปีถูกไหมได้คะแนนดีได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนที่เยอะมากขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นในเรื่องของการลงทุนให้กับตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะแล้วมันก็ต่อยอดไปสู่ mindset ทางการเงินที่ดีขึ้นได้นะคะก็เป็นประมาณนี้สำหรับ5 mindset แล้วกันเนาะที่วันนี้ป่านเอามาฝากนะคะก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยการมี mindset ที่ดีนะที่ถูกต้องนะคะมันใช้ได้หมดเลยแล้วมันดีกับตัวเองมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตความคิดการเข้ากับผู้คนนะคะหรือเวลาเราเจอปัญหาต่างๆเนี่ยมันการที่มี mindset ที่ดีอะค่ะมันก็จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นไปได้นะคะเรื่องของการเงินก็เช่นกันเนาะก็อยากให้ทุกคนเริ่มต้นจากความคิดเราก่อนเนาะเริ่มต้นด้วยความคิดที่ดีความคิดที่ถูกต้องค่ะวิธีการเส้นทางไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันจะพาเราไปสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะก็นะฝากเอาไว้นะคะสำหรับ mindset ในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครอยู่ตรงนี้แล้วมาแบ่งปันมาพูดคุยกันได้นะคะเชื่อว่า หลายๆคนน่าจะแบบว่ามีมุมมองทางการเงินที่ดีแล้วก็มีมุมมองทางความคิดที่ดีเช่นกันนะคะเพราะว่าปั่นเชื่อว่า เราอยู่ตรงเนี้ย Wealth Journey เองนะคะ2ซิปเองก็ตามเนี่ยเราก็อยากจะแบบว่าสร้าง community ที่ดีที่ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจนะคะแล้วก็ความมุมมองความคิดที่ดีต่อการเงินนะอยากให้มองว่าเฮ้ยจริงๆเรื่องของเงินน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปมันไม่ใช่เรื่องที่เกินตัวเลยค่ะแต่ถ้าวันนี้เรามีความรู้เราเอาความคิดหรือเอาความรู้เหล่านี้ของเราไปวางแผนการเงินให้ตัวเราได้เราก็จะมีการเงินที่ดีขึ้นได้นะคะมาค่ะโอ้คุณเจษฎากรใช่ไหมคะหรือพรเอ่ยบอกว่าเก็บก่อนใช้เห็นผลจริงครับเห็นไหมจริงที่สุดเลยค่ะการเลือกที่จะตัดใจเก็บก่อนนะมันจะช่วยทำให้เรามีเงินเก็บได้จริงๆคำว่าเดี๋ยวค่อยเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำอะไรแบบนี้มันเป็นการผลัดไปเรื่อยๆอะค่ะป่านจะบอกว่าอีก mindset นึงนะที่เติมเข้าไปได้กับทุกเรื่องเลยนะคือการทำทันทีค่ะเพราะการที่เราบอกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำขออีก5 นาทีเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงคำว่าแป๊บไม่เคยมีอยู่จริงเลยนะมันไปทุกครั้งเลยนะแป๊บแป๊บปุ๊บลืมทุกทีนะคะว่าเราจะทำอะไรแต่ถ้าวันนี้เราทำมันทันทีรู้สึกว่าวันนี้เราอยากเก็บเงินนั้นใส่กระปุกเลย20 บาท ทำเลยค่ะอย่างน้อยๆเรามี20 บาทในกระปุกแล้วถูกไหมแต่ถ้าวันนี้เราบอกว่าฉันอยากมีเงินเก็บจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอพรุ่งนี้ค่อยเริ่มกันละกันฉันอยากจะลดน้ำหนักจังเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดกันละกันนะคะปั่นเป็นบ่อยมากกับเรื่องของการลดน้ำหนักนะซึ่งก็ทุกวันนี้นะคะต้องเหมือนแบบลุกขึ้นมาปุ๊บใส่ชุดออกกำลังกายแล้วคือออกเลยนะคะไม่งั้นก็จะไม่ได้เริ่มนะคะการทำทันทีเลยใช้ได้หมดเลยเนาะกับทุกๆกิจกรรมในชีวิตของเรานะแม้กระทั่งเรื่องงานของเราก็ตามนะคะถ้าวันนี้เราต้องทำงานหัวหน้าบอกว่า 5 โมงเย็นฉันต้องการแล้วนะฉันบางคนอาจจะแบบเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงก่อนเดี๋ยวบ่ายค่อยเริ่มทัน 5 โมงถูกปะแต่ถ้าวันนี้เราบอกว่าโอ๊ยไม่ได้ตอนนี้เราทำเลยเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเดี๋ยวจะมีงานอะไรเข้ามาอีกตัดสินใจทำซะเลยอย่างน้อยๆมันได้เริ่มค่ะหรือบางทีเสร็จก่อน 5 โมงด้วยแล้วถ้ามันมีงานอื่นแทรกเข้ามาเราก็ยังไปทำงานอื่นได้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง mindset ละกันนะที่แทรกเพิ่มให้นะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณเจษฎากรใช่ไหมคะเนาะก็เห็นผลมากๆกับการเริ่มเก็บออมก่อนนะคะ ทุกคนมาค่ะมาพูดคุยกันได้นะหรือถ้าใครอยากให้ป่านแบบ มาแชร์เรื่องอะไรบ้างนะคะถ้าวันนี้แบบเดี๋ยวป่าน plan นะว่าเดี๋ยวจะมาแชร์แบบเป็นไลฟ์สไตล์1วันในการทำงานต่างๆแบบนี้นะคะก็ใครสนใจก็ติดตามได้นะแล้วเดี๋ยวปั่นก็จะแบบมาแบ่งปันมาแชร์ให้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นใครอยู่ถึงตรงนี้แล้วนะคะก็ปั่นขออนุญาตเนาะฝากนิดนึงนะคะก็ในส่วนของการติดตามกันละกันนะคะว่าถ้าเกิดบางทีบางคนอาจจะแบบเพิ่งเข้ามาเราอาจจะเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะคะบางคนยังไม่เคยรู้จักป่านเลยไม่เคยติดตาม2ซิดเมาส์การเงินไม่เคยติดตาม Wealth Journey เลยนะก็อาจจะยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครนะคะก็อยากฝากนะคะช่วยติดตามป่านหน่อยเนาะในทุกๆช่องทางนะคะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะสแกน QR code ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีช่องทางที่ป่าน แบ่งปันแล้วก็แชร์ในเรื่องของความรู้ทางการเงินนะคะในเรื่องของการบริหารการเงินการวางแผนการเงินนะคะอยู่ในทุกๆช่องทางเลยใครสะดวกเล่นช่องทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นใครที่ฟังทาง YouTube อยู่แล้วนะคะก็อยากจะ ช่วยนะคะอยากให้ทุกคนช่วยกด Subscribe ช่องให้นิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมา500กว่า Subscribe แล้วนะคะก็อยู่ในเป้าหมายนะอยู่ในเส้นทางการที่อยากจะมีเขาเรียกว่า 1,000 Subscribe แรกนะคะในช่องทางของ YouTube นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ เข้ามาแล้วเนาะหรือติดตามอยู่นะคะก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ฝากนิดนึงนะคะอยากให้แบบว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะส่วนใครที่ฟังแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากจะปรึกษาเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ในเรื่องของการมาเป็นที่ปรึกษาการเงินนะคะอยากมาทำงานด้วยกันกับป่านก็แล้วกันเนาะหรือแบบมีรายได้เพิ่มนะคะมาศึกษาการเงินด้วยตัวเองนะคะก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นตรงนี้ได้นะคะ QR code ด้านบนนะสำหรับปรึกษาการเงินนะคะวางแผนการเงิน เกษียณภาษี ทุนชีวิตนะสุขภาพนะคะทุกอย่างเลยนะได้หมดเลยนะคะปรึกษาฟรีนะแล้วก็ถ้าอยากจะมาเป็นที่ปรึกษาการเงินร่วมทีมกันนะคะมาเรียนรู้การเงินด้วยตัวเองนะคะหรือแม้กระทั่งจะมาเป็นตัวแทนประจำครอบครัวนะดูแลประกันของครอบครัวทุกคนไปเลยนะคะจากการที่แบบอาจจะเจอตัวแทนดูแลไม่ดีตัวแทนหายบ้างนะคะมาดูแลทั้งบ้านไปเลยนะก็สแกน QR code ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงป่านจะติดต่อกลับไปเพื่อพูดคุยรายละเอียดอีกทีนึงนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็ฝากไว้นิดนึงนะคะแล้วก็ถ้ายังไง นะติดตามกันได้นะคะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ subscribe ช่องทางต่างๆได้เลยนะทาง YouTube follow ทางFacebook นะคะติดตามทาง Instagram หรือ TikTok ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะวันพรุ่งนี้เนาะไม่ได้ไลฟ์นะคะถ้าคิดถึงก็อดใจรอสักนิดนะคะเดี๋ยววันจันทร์เรามาเจอกันนะคะแล้วก็ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะหรืออยากให้ปั่นพูดคุยกับอะไรนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทั้งใต้ คลิปที่ดูเนาะไม่ว่าจะ YouTube Facebook ต่างๆนะคะก็บอกกันได้นะคะแนะนำติชมได้เลยนะคะติได้แต่อย่าติแรงมากนะแต่ว่าก็ยินดีรับคำทุกคำติชมนะคะและจะเอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะส่วนวันนี้ประมาณนี้นะคะฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันจันทร์ 10:30 น.เหมือนเดิมนะคะทุกคนขอให้เสาร์อาทิตย์นี้วันหยุดนี้นะคะเป็นวันหยุดที่ดีที่สุดของทุกๆคนเลยนะคะพักผ่อนร่างกายให้เต็มที่นะคะเติมพลังให้เต็มที่เนาะแล้วกลับมาลุยกันต่อกับวันจันทร์นะคะพร้อมกับป่านนะคะกับเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้นะคะนั้นวันนี้บ๊ายบาย